สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้นะครับพามาชมเจ้า ซีรีส์เจ็ดร้อย สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยคันนี้นะครับเพิ่งเข้าใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ประกอบเสร็จจากอู่กะเอากลับมาบ้านเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เอ็มมอเตอร์มหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับนะครับข่าวดีคันนี้นะครับ ก็รถสวยมากนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยมากเลยนะครับ คันนี้ได้ชุดแต่งนะครับ เป็นครอบกระจกเก่านอกมาแล้วก็ชุดกระจังหน้านะครับ แล้วก็กันชนนะครับ คันนี้คืออันนี้คือเป็นชุดแต่งจากญี่ปุ่นมานะครับสวยงามครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ซึ่งสภาพเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สวยมากๆ แล้วก็ขับดีมากๆครับ smooth มากๆเลยนะครับ เครื่องเป็น อี สิบสาม ซี นะครับบ่มีย่อยบ่มีซึมนะครับบ่ทันได้ล้างเลยมาหอดบ้านตอนเมื่อกี้นะครับ ก็ลงคลิปเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยสภาพหัวเก๋งก็สีนะครับ สีอาจจะทำสีมานะครับ แต่ว่าทำมาจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ก็เป็นสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลย แต่ว่าแคสซีนะครับแคสซีผมเก็บให้นะครับ ผมยิงไส้เย็บให้เพราะว่า กะตรงๆกันเลยครับแต่ช่วงหลังเนี่ยช่วงหลังแคสซีนี่มันสิสิบ่สวยปานใดมันสิเป็นประมาณว่าพองๆมาเป็นหลอกสีหลอกมานะครับ เป็นสนิมมานี่นี่นี่ประมาณนี้ครับนี่อ่าก็ยิงให้นะครับ ยิงทรายเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ทำสีใหม่แล้วก็เก็บภายในหัวเก๋งนะครับ ก็ใช้งานได้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือข่าวดีนะครับ ข่าวร้ายก็คือติดจองแล้วนะครับ <laughs> คันนี้ก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านลูกค้า วี ไอ พี อย่างสูงเลยนะครับ ที่ให้ความรักนะครับ ความเมตตาความไว้วางใจผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับวันนี้ติดจอง ติดจองตั้งแต่บ่ทันได้เข้ามาไทยเลยนะครับ ติดจองตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นเลยนะครับอ่าประมูลได้ปุ๊บส่งรูปให้ลูกค้าเบิ่งโอเคเพิ่นมักเพิ่นพอใจเพิ่นไว้ใจเพิ่นให้ความเชื่อใจเอ็มมอเตอร์สารคามว่ารถอยู่นี่จั่งใดก็งามแน่นอนนะครับ เพิ่นก็จองมัดจำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอารถมารับรถนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านอ่า คุณพ่อผมจำชื่อแล้วว่าเป็นรถแห่นะครับก็กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมที่ให้ความรักความเมตตาความไว้วางใจผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คาเซียคุยนะครับตอนนี้ก็ติดจองอยู่สี่คันที่ไม่ดูรถเลยนะครับก็ให้ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนี่ หารถให้นะครับ ตอนนี้อยู่สี่คันนะครับติดจองอยู่สี่คันบริษัท คือ อาจจะไปซื้อของอื่นได้นะครับ รักที่ไหนชอบที่ไหนศรัทธาที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับ แต่คันผู้ใดรอได้ตอนนี้รถกำลังเข้ามานะครับรถกำลังเข้ามาผมหมุนเรื่อยๆทุกอาทิตย์รถมันมีทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับแต่ถามว่า อ่า เสียง สืบขี้มูกขอโทษขอให้หลายๆครับเป็นมัดเป็นมัด <laughs> ไปเที่ยวมาไปเที่ยวมาเพิ่งมาถึงบ้านนะครับก็เอารถมาด้วยเลยเอากลับเอารถกลับมาด้วยนะครับก็ เพราะว่าอ่าท่านคุณพ่อจะเอาไปต่อ อ่าเขาเขาเอื่นอย่างว่าต่อโค้งนะครับต่อโค้งรถแห่นะครับคันนี้ต้องรีบใช้ผมว่า ตอนนี้ออกพรรษาก็รับงานแล้วนะครับก็ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับก็ ดีใจดีใจเลยครับนะครับกลับขึ้นมา อ่าเรื่องของ การ จองรถนะครับก็ ตอนนี้นะครับท่านลูกค้าที่จองไว้กับผมสี่คันคือยังไม่ดูรถยังไม่เห็นรถนะครับ แต่ว่า เสียใจมอเตอร์สารคามให้หารถให้นะครับเหมือนกับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งว่า โอเคสีหัวเก๋งอ่าสีบริสวยงามแบบ แต่ว่าภายในครบๆเลยนะครับภายในแบบ ช่ำๆยำๆเนี่ยอุปกรณ์ครบนะครับตัวนี้จะเป็นภายในคอนโซลดำนะครับคอนโซลดำไมค์ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่แน่นอนเป็นตัวก่อนแปลงหน้านะครับยูโรหาเขาเอิ้นว่ายูโรหาแต่ว่านี่ครับเห็นป่ะ สดๆร้อนๆท่านได้ทำความสะอาดอยู่เลยนะครับท่านได้ทำความสะอาด ไม่ต้องห่วงครับคือภายในเราตกแต่งให้ เป็น วี ไอ พี ให้อยู่แล้วนะครับผม ก็ท่านลูกค้า สบายใจได้นะครับว่า อ่า ฝุ่นยังที่ไม่ได้ไปแน่นอนครับพวกเขาออกให้แน่นอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ครบๆเลยนะครับแล้วผมขับมาเมื่อคืนเนี่ย พวก cruise control พวกอ่าสวิตช์ต่างๆใช้ได้หมดนะครับคันนี้บอกเลย โคตรประหยัดครับประหยัดน้ำมันโคตรๆนะครับผมเติมมันมา สามพัน บาทจากกรุงเทพ จากกรุงเทพนะครับ สามพัน บาท ตอนนี้น้ำมันยังเหลือครับ บอกเลยว่าน้ำมันยังเหลือ รถคันนี้ยังไม่ได้ remap นะครับยังไม่ได้ remap เดี๋ยวล้อสั่ง อ่าเพิ่นว่า remap ให้อยู่บ้านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านลูกค้าเป็นอย่างสูงอีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนอย่างที่ผมว่านะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจหรือว่าชื่นชอบนะครับ ตอนนี้ ก็คันบอกกันตรงๆก็คือว่าผมเป็นเจ้าน้อยๆครับนี่ผมเป็นเจ้าน้อยรถผมบ่หลาย นะครับ แต่ว่าเขามารถบ่ทันได้เขามาฮอดไทยครับ ติดจองแล้วนะครับ ก็กราบขอบพระคุณความรักความเมตตา ความไว้เนื้อเชื่อใจผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับท่านลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ ให้เกียรติกับผมเอ็มมอเตอร์สารคามนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า ครับนี่เฮียนผมก็อยู่นี่แหละครับนะครับ รับประกันคุณภาพ รับประกันราคาขาย นะครับ แต่ว่า ในเรื่องของรถนี่ คุณภาพสวยงามแน่นอนครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่า บ่ดีบ่ให้กันนะครับผมบ่ดีบ่ให้กัน บ่ดีบ่ขายให้กัน หรือว่า เจ้าสิมามัดจำผมแล้วคันรถบ่ดี ผมก็สามารถให้เจ้าได้ แต่ว่าผมบ่ให้นะครับ และก็เราไม่เอาเข้ามา ผมบอกเข้ามาให้แน่นอนคันรถบ่ดีนะครับ คุณมั่นใจได้เลยว่า เราคัดเกรดมาให้ท่านแน่นอน ราคาอาจจะแพงกว่าเขาครับ บอกเลยว่าราคาอาจจะแพงกว่าเขาแต่ว่าเจ้าได้รถดีแน่นอนนะครับ เจ้าได้รถที่ ต้องบอกว่า สภาพคือ ท่านเอาไปใช้แบบยาวๆแน่นอนนะครับ แต่ถามว่ารถ ได้ซ่อมบ่มันรถใหม่ก็ได้ซ่อมครับบ่ต้องห่วงนะครับ รถใหม่รถเก่าได้ซ่อมหมด อยู่ที่ท่านที่จะรักษา หรือว่าใช้งานมันยังไง นะครับ ผมบอกเลยว่า เอ่อ เนี่ยนี่ รถผมนี่ซื้อมาสองปีแล้วครับ แมคโครเนี่ยนะครับได้ลูกลูกน้อง ผมไม่ได้ขับเองนะครับ ลูกน้องนะครับ รักษารถดี คันนี้ บอกเลยว่ายังไม่ได้ซ่อมสักทีนะครับ ไงล่ะก็มันก็ได้หาเงินให้เขาหาเงินให้เขา เหมือนกันครับ เหมือนกันทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นอ่าอุปกรณ์อ่าเป็นเครื่องจักรนะครับ เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์ เขาต้องดูแลมันครับสิมาให้ว่า อ่า รถดีครับนี่ ผมตอบเลยว่ารถดีหมดแล้วก็ญี่ปุ่นเขาบ่ตั๋วครับ เขาบอกมาเหมือนว่ารถคันนี้เป็นอิหยังอิหยังอิหยังนะครับ ซึ่ง ผมก็คัดสรรมาอย่างดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับ อ่าอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญที่พัง แน่นอนครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามไม่เอาเข้ามาแน่นอนนะครับบ่ซื้อแน่นอนนะครับ แล้วก็บ่มาขาย ลูกค้าแน่นอนนะครับ อันนี้คือ รับประกันหรือว่าการันตีได้แน่นอนนะครับ แต่ว่ารถสวยๆงามๆอย่างนี้มีมาตลอดนะครับ มีมาตลอดแล้วก็มี ให้ทุกอาทิตย์นะครับ ท่านลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ที่ท่าน สิมา จองกับผมเนี่ย นะครับท่านมั่นใจได้แน่นอนว่าท่านได้รถสวยแน่นอนเดี๋ยวผมพาเบิ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่า มันงามขนาดไหนรถคันนี้เนี่ย ถามว่าสีงามบ่สีบ่งามดอกสีเฮ็ดใหม่ครับ สีเดียวเฮาก็เฮ็ดใหม่นะครับแต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหม อุปกรณ์พวกเนี่ยถุงลมเนี่ยเห็นไหมใหม่ๆอยู่ โช้ค หัวเจ๋งถุงลมหัวเจ๋งนะครับระบบน็อตนี่น็อตยังมีสีอยู่เลย นะครับตัวนี้อาจจะเนี่ยเห็นป่ะเพิ่นพ่นสี สีนี่มันพ่นไม่แท้แน่นอนแต่ว่าพ่นมาจากญี่ปุ่นนี่พอมันโดนตัวนี้มานะครับโดนตัวนี้มา เนี่ย เห็นไหม คือรับประกันได้ว่ารถคันนี้นะครับมันมาด้วยกันมันเป็นคันเดียวกันเพราะว่า สีหัวเก๋งสีตัวนี้สีตัวนี้นี่เห็นปะ อันนี้คือว่าญี่ปุ่นเพิ่นเฮ็ดมานะครับ บ่แม่นไทยเฮ็ดนะครับญี่ปุ่นเฮ็ดมา เพิ่นอาจจะเฮ็ดแบบมักง่ายแน่ นะครับแต่ว่าเรามั่นใจได้ว่ารถคันนี้มาด้วยกันจริงๆนะครับเป็นรถคันเดียวกันนี่เห็นปะสีแดง สีแดง สีแดงนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับนี่สภาพน็อต ยังมีสีอยู่เลย พวกแป๊บพวกอะไรยังใสๆอยู่เลยนะครับเครื่องเกียร์ สวยแน่นอนนะครับเชสซีสวยเบื้องหัวมุดนี่เบื้องหัวมุดนะครับ ตัวนี้ผมยิงไส้ออกข้างหลังนะครับข้างหน้าก็บ่ได้ยิงหลายนะครับ ก็เจ็บสีเป็นที่เรียบร้อยนี่ แค่สีสวยโคตรสวยครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับไม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ท่านซื้อรถกับมอเตอร์ ขอขี่คุยยังไงครับ คือรถงามอีหลีบอกเลยว่ารถงามแบบ คุ้มค่าคุ้มราคาหรือว่า ท่านลูกค้า ได้ของดีไปแน่นอนนะครับผมก็ ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับโอเคครับนะครับผมไม่อยากว่าอย่างไรนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าชื่นชอบ ผลงานของ เอ็ม มอเตอร์มหาสารคามนะครับก็ มาดูรถหรือว่าจะโทรสอบถามก่อนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้านะครับก็ ถ่ายวิดีโอกับถ่ายแบบเรียวๆจริงๆแหละครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบคุณท่านสมาชิก อ่าหรือว่าท่านที่เข้ามารับชมนะครับทุกทุกท่านเลย เพิ่นกับคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นกับอันนี้เข้ามาว่าเพิ่นมักแบบ เพิ่นมักถ่ายวิดีโอแบบเรียวๆแบบคลิปๆแบบเขาเอ่ยยังว่า เรียวๆล่ะแบบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ คือเฮาเอาตรงๆกันเลยนะครับบ่ต้องตั๋วกันดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีไปเลยนะครับผม เอาแบบนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า คันของบ่ดีขายไปแล้วก็บ่ดีครับเพราะถ้าบ่ดีแล้วก็บ่ได้ขายอีก ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกเลยว่า นอกจากลูกค้าจะรับได้ว่า โอเค บ่อยากได้รถดีละ แต่ว่าอยากซื้อนี่อันนี้ ซื้อเลยครับซื้อใส่ซื้อแต่ว่ายังไม่ซื้อนี่ครับบ่มีครับ <laughs> อยู่ที่นี่คือนะครับเราคัดเกรดมา ท่านหลายๆท่านที่รับชมอาจจะรู้ว่ารถญี่ปุ่น มันมีเกรดนะครับมีเกรดของมันว่า อ่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับเขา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 สิ เขาสิคัดเกรดไว้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เอาเกรดที่ขี้เหร่เข้ามานะครับไม่ได้เอาเกรดที่ อ่าต้องได้ ซ่อมแซมหรือว่ารักษา บำรุงเยอะเข้ามานะครับเราเอาเกรดที่ ยังถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้วิ่งได้ตามท้องถนน สภาพสวยๆเนี่ยครับอันนี้ เนี่ยครับกีกางามอีหลีครับเนี่ย ผู้ใดสนใจอ่ะ มาเลยนะครับเหลือว่างกิก้าคันเดียวครับตอนนี้นะครับเหลือว่างกิก้าคันเดียว นะครับ คันนี้ก็ติดจองแล้วนะครับแต่ว่าอยากรีวิวให้ท่าน พี่น้องท่านสมาชิกได้รับชมนะครับว่า รถเอ็มมอเตอร์เป็นยังไงเดี๋ยวก็ว่าบ่มีคลิปให้เบิ่งอีกแล้วก็ว่า รถจะเป็นยังไงนะครับก็มีโอกาสวันนี้มาถึงที่มาถึงบ้าน นะครับก็ อาจจะบ่หลายจักหน่อยนะครับมื้อนี้ก็ขอโทษขอประทานอภัยพี่น้องนะครับท่านสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่า อยากให้ทุกท่านได้ รับชมจริงๆว่า คุณภาพสินค้าของเราเป็นยังไงนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม